สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชมแคคตัส นะคะ สายพันธุ์ต่างๆ เลี้ยงไว้คลายเหงาที่บ้านในช่วงโควิดนี้ได้เป็นอย่างดีเลย เรามาเริ่มที่ยิมโนคาลิเซียม หรือเขาเรียกกันยิมโนนะ อันนี้จะเป็น multicolor multicolor โคนไต้หวัน สีเขาจะสวยนะ ยิมโน ยิมโนนี่เขาจะมี หลายรูปแบบนะคะ ยิมโน ถ้าใครที่ยังไม่เคยเลี้ยงหรือเลี้ยงใหม่ๆนี่ต้องเลี้ยงยิมโนเลย เพราะยิมโนเขาจะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย นะ ไม่ค่อยจะตายตายยากนะ อันนี้จะเป็นประเภทยิมโนด่างนะคะ เราก็จะเลี้ยงยิมโนที่ยังไม่ด่างก็ได้นะ จะเลี้ยงง่ายนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ ที่เป็นขดๆนี่ก็ยิมโนคริสตาต้า อันนี้ก็จะค่อนข้างมีราคานิดนึงนะคะ เอาเรามารู้จัก แคคตัสบ้านๆที่เราเลี้ยงไว้คลายเหงากัน ดูบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะ เอานี้ก่อนเลย อันนี้คือแอสโตไฟตัม แอสโตไฟตัมนี่ก็จะทรงกลมนะ ไม่มีหนาม แต่มีเขาจะมีดอท นะ ขนฟูๆของเขานี่เรียกว่าดอทนะคะ เขาจะมีรูปทรงที่สวยงามแปลกตาไปหลายรูปแบบรูปทรง อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นทรง ทรงตาดาว มีห้าภูนะคะ อันนี้ทรงน้องเต่า ก็เป็นแอสโตไฟตัม อันนี้ แอสโตไฟตัม เหมาะที่จะให้เด็กๆที่บ้านเลี้ยงนะคะ หัดปลูกหัดเลี้ยงก็จะ ไม่มีหนามปักมือ แอสโตไฟตัมนะคะ ใครที่มีลูกเล็ก จะฝึกให้เขา ได้ปลูกต้นไม้นะคะ ก็สามารถเริ่มที่แอสโตได้ ราคาก็จะมีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพัน ไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะมีหลากหลาย ต้องค่อยๆศึกษาไป นะคะ แอสโตไฟตัม น่ารัก สวยงามไม่มีหนามนะคะ อ่า สวยงามมาก อันนี้ที่มีดอกนี่อะไรเอ่ย อันนี้อิลุซามุ อิลุซามุนี่หน้านี้คือหน้าหนาวนี่จะเป็นหน้าที่เขาออกดอก น่ารักนะคะ มีดอกฟูๆ สวยงาม อิลุซามุ ถัดไปนู่น ก็เป็นตระกูลกับแอสโตนะคะ ตระกูลแอสโตเหมือนกัน เออเรียกอะไรอะ หมวกสังฆราช เรียกอีกชื่อหนึ่งอะไรนะจำไม่ได้ เลี้ยงไว้แก้เหงา นะ แอสโตเขาก็จะมีแอสโตด่าง ถ้าแอสโตด่างนี่ก็จะมีราคา สูงขึ้นนิดนึงนะแต่เขาจะโตช้า เพราะสีเขียวเขาเนี่ย มีน้อย สีเขียวมีน้อยก็จะโตช้านิดนึง นี่ก็จะเป็นตระกูลแอสโต เรามาดูตระกูลแมมมิลาเรีย แมมขนแกะ อันนี้เป็นแมมขนแกะ แมมมิลาเรียนะคะ อันนี้เรียกว่าขนแกะ อันนี้ใหญ่มากประมาณสิบเซนได้ สิบเอ็ดเซน ขนเขาจะฟูสวยน่ารักนะ แต่ว่าแมมมิลาเรียขนแกะเนี่ยเขาจะมีหนามนะคะ จะมีหนามเล็กๆต้องระวังนิดหนึ่ง เขาจะเกี่ยวที่เสื้อผ้า นะ สวยงามออกดอก ดอกน่ารัก อันนี้เป็นประเภทแมมมิลาเรีย ก็จะมี แมมมิลาตระกูลแมมมิลาเรียนี่ก็จะเยอะ มีหลากหลายสายพันธุ์ ที่คล้ายๆกับขนแกะก็จะมีขนแมว ขนแมวก็จะขนบางๆหน่อย ก็จะเรียกขนแมว และลูกแมว ลูกแมวนี่เขาจะดอกใหญ่ สีชมพูดอกใหญ่มาก สวยงามนะคะ ที่เห็นไกลๆนี่คือ นกฮูก นกฮูก ขนเขาจะสวย หนามเขาจะเรียงเป็นระเบียบสวยงาม สวย สวยงามไหมคะ อันนี้คือขนนก ขนนกขาวดอกจะมีกลิ่นหอมละมุน ดอกเขาจะน่ารักมาก ดอกสีขาวน่ารัก สีชมพูก็มีดอกเขา มีกลิ่นหอม วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ